มาไอสัตว์แม่ง <laughs> ก็คือ <laughs> ผมแพ้มันหลายตามากเลยครับทุกคน นี่ครับไอเจ้าโพไซดอน บอสใหญ่ของ game นี้ คือแบบผมแพ้มันมา สี่ห้าตาแล้วมะ รอบนี้ผมจะเอาจริงครับทุกคน มา มาตีรัวเลยครับตอนนี้ คือแบบมันพิ้วมากครับไอเจ้าโพไซดอนนี่ มา เดี๋ยวน้องยูนะพิ้วก่อน มาต้องเจอกับน้อง ผมไปหาชื่อมาครับ น้องคนนี้ชื่อว่าน้องยูนะ มา เดี๋ยวต่างคนต่างซัดครับตอนนี้ เอ้ย มาอุ้ย แม่งใช้ทางไม่ตายผิดไอ้เชี่ย <laughs> ใส่ผิดทาง โอ้ย ตายแล้วกู โอ้โห ใส่ผิดทาง แมวไม่โดนเลยครับทุกคน โอ้ย มา ไอ้เจ้าโพไซดอน ไอ้เหี้ยแม่งมันแบบ มันพิ้วมากครับ ไอ้เจ้าโพไซดอนนี่ ก็คือแบบโคตรโคตรพิ้วเลย มาพิ้วกันเหรอ มึง เจอกับน้องยูนะซะหน่อย ใส่ท่าไม่ตายอีกรอบครับทุกคน รอบนี้โดนแน่นอน นี่ นี่ เกาะล้าวไปสิมึง <laughs> คือแบบ ผมแพ้หลายตามาก เอ้ย อุ้ยแม่ง อุ้ย โอ้ย เอ้ย กูอัดมาสามสี่รอบแล้ว คือแบบผมอัดมาโคตรเยอะครับ ผมอยากแบบชนะมัน เฮ้ยมา ต่างคนต่างซัดครับตอนนี้ ไม่ โอ้ย โดน นี่ครับ คือไอ้หอบมันแยบเอาแยบเอา เฮ้ย โอ้ย โดนตีอีกแล้ว โอ้มะ โดนท่ากูบ้าง <laughs> ไหนเจ้าโพไซดอน นี่ เฮ้ย โอ้ย มาซัด ต่างคนต่างซัด ตอนนี้ คือแบบ มันลิ้นหอบแล้วมันแบบ มันได้เปรียบมากเลยครับทุกคน คือมันตีระยะกลางเลย มา ต้องเจอท่าซะหน่อย โดนไหม โดนไหม ขอให้โดน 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 เอ้ย โดนแต่มันกันได้ ชิบหายแล้ว มา ขอชาร์จพลังก่อน เออ ต่างคนต่างชาร์จ ใส่ท่าทอร์นาโด เอา กันได้อีก โอ้ โชคดีครับ นี่ เฮ้ย มา เราได้แล้วรอบนึง มา เก่งยังเหรอ เก่งจัง ไอสัตว์ มา กูแพ้แม่งมาแบบสี่ห้ารอบแล้ว มา เก่งจริงยังเหรอ ไอสัตว์ เจอท่าทอร์นาโดของน้องหน่อย นี่ มา เฮ้ย เฮ้ย แม่ง มา เกาะมึงแตกหมดแล้ว ตอนนี้ ถ้าเกาะแตกคือได้เปรียบโว้ย แม่ง พอจะพูดได้เปรียบแม่งมันเอากูเลยมา เฮ้ย เฮ้ยจะจะจะเฮ้ย ถีบแม่ง ถีบเตะเตะเตะ เตะเตะเตะ เตะไปอีก เตะ กล้าทำเกาะน้องล้าว เตะมันครับตอนนี้ถ้าทอร์นาโดนี่ พลาดท่าเลยมึง <laughs> มา ในสุดผมก็ชนะครับทุกคน โอ้สี่ห้ารอบอัดหน้าจอเนี่ย ในที่สุดก็ชนะ โอ้ย